Hello, I am เนยวันนี้เราก็จะมาติวเรื่องสอบภาษาอังกฤษ หรือว่าภาษาอังกฤษนะคะ นี่นะ อันนี้เขาเรียกว่า green book ก็เปิดมาหน้านี้ได้เลยใครที่มีสมุดแบบนี้เปิดนะคะ T E T เอาใหม่นะคะ T E T โอเคนะ R E R R E R K E Kid K E Kid L L E Leap R E Reap กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อจะให้ไปลงคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย